ท่านอธิการบดี ผู้บริหารมหาลัยอุบลราชธานี และผู้ที่จะเกษียณทุกๆท่านที่เคารพ ผมขอชมเชยผู้บริหารมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ที่ได้จัดงานแสดงมุทิตาจิต แก่ผู้ที่จะเกษียณในปีพ.ศ. 2564 และขอชื่นชมและขอบพระคุณผู้ที่จะเกษียณในปีนี้ทุกๆท่าน ผู้ที่ทำงานจนครบอายุเกษียณ ถือว่าเป็นผู้ที่มีความตั้งใจและมีความพยายามอย่างสูงยิ่ง ที่จะปฏิบัติงานให้กับองค์กรที่ท่านสังกัดอยู่ โดยเฉพาะผู้ที่เป็นอาจารย์นั้น นับได้ว่าเป็นผู้สร้างบัณฑิต หรือลูกศิษย์ให้มีความรู้ความสามารถที่จะออกไปประกอบอาชีพทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมและประเทศชาติ ในวัย 60 ปีนั้น ปัจจุบันนับได้ว่าเป็นผู้ที่ยังมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง แม้จะเกษียณไปแล้ว ผมเชื่อมั่นว่าทุกท่านยังสามารถทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติได้อีกมาก ในขณะเดียวกันก็มีเวลาเป็นของตนเองมากขึ้น มีความเป็นอิสระที่จะคิดทำอะไรที่เป็นของตนเอง หรือเพื่อลูกหลานมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม เพื่อความสุขในชีวิตภายหลังวัยเกษียณ ผมขอแนะนำผู้ที่จะเกษียณทุกๆท่านว่าควรจะวางแผนการใช้ชีวิต หลังเกษียณว่าจะทำอะไรบ้าง มีการวางแผนทางด้านการเงิน เพื่อให้มีเงินใช้ตลอดไป รวมทั้งการวางแผนการดูแลสุขภาพ เพื่อให้มีสุขภาพที่สมบูรณ์ดี มีอายุยิ่งยืนนานอย่างมีความสุข ผมถือโอกาสนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงประทานพรให้ผู้ที่จะเกษียณในปีนี้ทุกๆท่าน ประสบแต่ความสุขสมหวัง และมีสุขภาพสมบูรณ์ดีตลอดไป